มีเงิน เจ้าก็ออกมาบ่ ฮะ เขาว่าอยากเห็นเจ้า เอฟซีว่าอยากเห็นเจ้า เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เฮือนน่ะ เงิน มีเงิน เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เฮือนน่ะ ฮะ ยืน ยืน ยืนนั่นแหละ ยืนนั่ง นั่งลง นั่งลง เฮ้ย นั่งลง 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 นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง เออ ให้ เอา เว้ากับเอฟซีมึงดู เป็นหยังคือนอนเฮือนหลายมื้อแท้ ขี้คร้านออกมาบ่ <laughs> ผลงานของเฮาพี่น้อง รอบเช้าหาก็ได้สามไฮ่เนาะ รวมทั้งเมื่อวานนี่พู้นแหละ แถวยาว สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้อง โอ้ย สิเว้าให้ฟัง ถ่ายคลิปแล้วนะ เมื่อกี้นี่ว่าสิตัดคลิปลง เพราะว่าลบคลิปถิ่มพี่น้อง โอ้ย ตัดเข้าจนเมื่อย ถ่ายคลิปจนเมื่อยแล้ว เพราะว่าลบคลิปถิ่ม <laughs> เมาแดด <laughs> โอ้ย เมื่อยเลยแห้งเอ้ย
สมองเรา เราคิดฮอดเมีย เราก็เลย เราตัด เราก็เลยลบ
แม่นความ คิดฮอดเมีย มื้อนี้เมียบ่ได้มา
เมียบ่ได้มา คิดฮอดเมียเด้
นี่แหละ คือคิดฮอดเมีย คิดฮอดลูกแล้ว มาเฮ็ดเวียกนั่นนี่
คิดฮอดเมีย คิดฮอดลูก ก็เลยตัดคลิปถิ่ม
ลบคลิปถิ่มซ้ำ บาดนี้กู้คืนก็บ่ได้เด้ แฮงไปลบอยู่ไอ้คลังอีก บาดนี้เรียบร้อยเบิดเลย <laughs> ถ่ายแล้วบ่ได้ลงบ่ ตัดจนเมื่อยแล้วพี่น้อง ตัดเข้าจนแล้วสองไฮ่เลย ผัดว่าถ่ายคลิป ผัดไปลบบาดนี้ <laughs> เบิ่งแน่นี่ ตัดเข้าจนแล้วสองไฮ่นี่ เพราะว่าลบคลิปถิ่ม <laughs> เมื่อยเลยบาดนี้ โอ้ เอาไว้แห้งสิพาสลองขาหมาสู่กินดอก คันแล้วนี่ เออ อีเงินนั่นแหละ บ่เป็นตากินดอกอีเงิน อันหลาย ไขมันหลาย ปิ้งบ่สุกจักเทื่อ ต้องหาหมาขี้เฮื้อน เอฟซีถามมาว่าบ่าวห้วยคือบ่ได้มาพี่น้อง ถามสาวแห้งแหน่เพิ่นว่า บ่าวห้วยคือบ่ได้มา สาวแห้ง
มาบ่ได้ ลาวคาพายเฮือ
ลาวคาพายเฮือ
ลาวเป็นผู้พาย
ลาวเป็นอันสีพายเฮือเหรอพี่น้อง ลาวเป็นอันไปพายเฮือแข่งกันแล้ว บุญ ช่วงนี้มันก็เป็นบุญแข่งเฮือเด้ ผู้ถือกับข้าวมามื้อ
ปลาลงลี่อยู่ชู
มาแล้ว เพิ่นคานลูกเพิ่น เพิ่นสิเอาลูกเพิ่นออกไปผูกแล้ว
กินไส โอ้ย มันแดด กินตากแดดบ่
เกี่ยวข้าวยังตากแดดอยู่ เด้ มันมีฮ่มอยู่นี่ นี่ นี่ ให้เขาขี่รถอ้อมมาพี้
ผ่านยาง
นี่ขี่รถมานี่ มานั่งกิน
เขาข้านยางมาอุ้มมาแน่
เออ มาอุ้มมาแน่
พี่มาพี่ลงพี่
มาอุดมาให้อุ้ม ให้อุ้ม ให้อุ้มแล้วก่อนได้
อำมาลาอุ้มบักอด ไปเข้าหนองแน่ โยนลงหนอง เออ อุ้มมันไปแน่ มันฮ้อน มันจ่มฮ้อนสองสามมื้อแล้วมันนะ
อุ้มไปเถอะ เพราะว่าให้มันเป็นกระเทย เลือกกระเทยก็เลือกเด้อ
เออ เห็นว่ากระเทยก็เลือกอยู่ได้
เลือกเอาผู้ขี้ฮ้ายกว่านี้บ่มีบ่ เอามาหลายๆ เนี่ยผู้บ่าวนั่น ฮะ เอามาให้ฉันในจักคน ลูกเต้าเด้าดากเธอนั่น
เอามา มาเว้นเอาเทือน
ฮู้ได้จังใดว่าฉันบ่อยาก ฉันคือเธอนั่นแหละ
เธอก็มีหัวใจคือกันเด้
ป้าด บ่าวเต๋าเมื่อคืนนี่ลุกมา ฉันลุกมาตี 3 ยังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
บ่ได้นอน
มาเตานะ
นอน สงสัยถ่าพ่อลุงมันนอนหลับนะ
ถามว่า เออ
บ้านนี้กระเทยเพิ่นย่างออกมาพ้อ
เพื่อหาขัดขวางความสุขเขา ฟิลมันกำลังได้ เพื่อมานอกสถานที่
ใกล้เขาหลาย
เออ
คุณลงมานอนหน้าห้องน้ำก็ได้
พอดีกันแต่มานอนไกลเฮาเอง
มื้อหน้าน่ะไปนอนอยู่เถียงพ่อเฒ่าเลินเด้อโตอด ขัดขวางผัวเมียเขา เผื่อเสาแหงแล้วได้ลูกเด้ มานอนบ่อนอื่น เอาปีใดปีใดก็บ่ได้ลูก
สิมาได้ลูก มาได้ลูกย้อนเฮือนหมู่
<laughs>
ป่าเด้ อีป่าลูกสะพานน่ะ ว่าเป็นคนได้ดีไม่ผ่านเลย มันไปเอาลูกเขามาเลี้ยง พอได้เดือนเดียวมันท้อง ลูกยังแง่วแง่ว
ไม่
ออกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เขามันยังมาญาติเนาะ
เออ มันเป็นนั่นน่ะ คู่คนเลยเขาเอา เขาเจ้าเอา ถ้าคันเฮาบ่มีลูกมีเต้าเดี๋ยวเอาลูกเขามาเลี้ยงแล้วมันสิได้ดีได้
มานมาบ่
มันเปลี่ยนลูก
ไปรวยเปลี่ยนลูกออกมาบัดนี้ เอายาย มื้อน่ะเห็นว่า โอ้ย เมื่อยแด้ <laughs> เมื่อออกมามื้อเดียวอาย
มันก็เศร้าแล้วเนาะ
เศร้าแล้วบ่
มันไฟยาวคือบ่เกือบผู้บ่เนาะ
หาสิเกือกอยู่มั้ง เฮาน่ะ อัมรา
บ่งามมาลองต้อง
เฮาน่ะถ่ายคลิปตัดข้าวจนแล้วสองไฮ่ ถ่ายคลิปแล้วจบแล้ว พอลบอันคลิปถิ่มบัดนี้ <laughs> โอ้ย
ตั้งใจถ่าย ตั้งใจเฮ็ด
เออ ตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจถ่าย ตัดอยู่เย็นๆ พอลบถิ่ม
เดี๋ยวเบิ่งเรื่องอาราม อย่ามาสอนเถอะ มันเบาๆ เนาะ พันธุ์อันนี้เอาอย่าเอามาใส่เด็ดขาดเลย
เอาพันธุ์ใหม่ได้เลย โอ้ มันแน่มันห่วงนี่เนาะ เล่นเหียดๆ
เมื่อคืนนี่ก็ปั่นข้าวได้แต่ 58 สอบพี่น้อง
บ่ได้เลย
เบิ่งข้าวเฮานะ
อยู่พุ้นนะ ได้ 58
ข้าวนะฮวงยาว แต่ว่ามันบ่หนา เห็นบ่นะ นั่นน่ะ
บ่เท่าเขา เขา
แล้วก็น้ำหนักก็บ่ได้มี
น้ำหนักก็บ่มี
นะ บ่ได้นะ บ่เบานะ
แถมมันฮวงอันยาว
น้ำหมูบ่ได้เลย
ฮวงยาวผัดเม็ดบ่หนา บัดนี้มันก็เลยกลายเป็นได้ข้าวน้อย
ได้แล้วเคยได้ได้ก็บ่เฮ็ด เอาไปใหม่
เนี่ยอยากได้เขาของพญาเลินน่ะนะ อันเดียวกันอยู่
อันเดียวไม่ใช่
กับข้าวเขียวนะ
ข้าวเขียวในไสมึง ในไสยังมีข้าวเขียวอยู่บ่คะ
นี่ซึ่งเรื่องขนาดนี้บ่แม่นบ่
โอ้ย ของยายรุ่น
เอาไปทะลุนน่ะนะ
เหลือง
ของเรามันเป็นขาวขาว
ของโตเด้อ จะข้าวเจ้านั่นโน่นนั่นเด้อ
เด้ของอีวอนลงมานี่น่ะนะ
นี่จุมเฮายังเลี้ยงหนึ่งอยู่นั่นน่ะ
เด้อ ท่านนั่นแหละ ช่องสมัยหั่นแล้ว
เลี้ยงนาตัวยาวๆ
เขาแนวของพญาเลินของ
พญาเลินนั่นได้เขา
ของเฮาปั่นบักหลายๆ ได้อันบ่ฮอด 60 พอเจริญปั่นแล้วได้ 70 ปลาย
เนาะ คนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
มันคือกันเลย
บ่ ข้าวเฮาบ่งามนำ ปีนี้มันเป็นด่างเป็นเดิ่ง เห็นบ่
โอ้ย พวกนี้
นี่ น่ะ ข้าวเฮามันเป็นอันนี้แหละ มันด่าง
ที่สอบบอนบดนี่นะ
เห็นบ่พี่น้อง โตด่าง โตรอด โตตายไปจังซั่น เห็นบ่
แค่นี้ขึ้น
นี่ฮวงมันนี่ก็บ่แม่นสิเต็มหมากทุกหน่วยเด้ น่ะ
บ่ได้เขาเลยท่านคุณ
ข้าวเฮามันบ่นั่น
ร้อยสองร้อยสอบซ้ำนี่
ก็เบิ่งแน่โน่นน่ะนะ กับโน่นน่ะ กับนางยาวน่ะ ได้ 50 ไปสอบ หมอปลูกงัวน่ะดิ มันหน่อยเด้อล่ะ
ดีแล้วแหละ 50 สอบ แม่นบ่
เจ็ดสอบเป็นเฮาจม
ได้เจ็ดสอบ หมอเตาเฮ็ดจะอยากตาย ดำนาสี่ห้าเทื่อ เสร็จ <laughs> น้ำท่วมเสร็จ
ได้ 51 สอบ โอ้ ดีใจแล้ว
ไปไปไป กินข้าว กินข้าว เงินลูกแม่กินข้าวลูก
ไปไปไป ไปหากินข้าว
ง่วง
จะไก่ยังกินพี่น้อง
พูดทางหน้าพูดง่วง
ไปกันเป็นแบบทหาร นี่พี่น้อง น้องเมย เฮ้ย เฮ็ดหยังนั่น ไปยืนอาบแดดบ่ ฮะ กระเป๋าไผ ห่วย กระเป๋าแม่ถาวรเสียพี่น้อง เออ มาเกณฑ์คนหานะแม่บัดนี้ กระเป๋าหาย ไฮ่นี่นะ เฮาตัดมื้อเช้าอันนี้นะ เออ บ่ ตัวนั้นบ่แม่น เออ นั่นแหละ นี่ไฮ่สุดท้ายนี่ ฮะ เบิ่งดูนั่นแหละ นี่ไฮ่นี่เป็นไฮ่สุดท้าย
คือบ่มีจ้ะ
มึงดูพื้นสิ
แต่เราหา แต่ว่าหาของมือ กระเป๋ากับสีดำ
กระเป๋ากับสีดำ เอ้า เมย หากระเป๋าบาด ไปได้เด้ เออ ก็ค้นหาในพื้นนะ เจ้าว่าในเทิงบ่ซะ นี่แยกกันหาแบบเรียงกันไปนะ เออ นี่นะไฮ่สุดท้ายเฮานะ ไฮ่ลุ่มนะ เขาตัด เอา เอา นี่คัก ตกย่างไปเบิ่งสุดอยู่ซั่น นี่ อันนี้มันเป็นข้าวตัด อันนี้นะ เราสิมายัดใส่พื้นข้าวตัดบ่ กระเป๋าเสีย ท่านผู้ชม กระเป๋าแม่ถาวรเพิ่นว่าไว้อยู่ไฮ่สุดท้าย เห็นแต่ไฮ่เดียวแล้วไฮ่สุดท้าย อันนี้มันไฮ่ บ่แม่นไฮ่สุดท้าย เห็นบ่
บ่ได้เบิ่ง
เห็นอยู่เมย
ได้ลงไว้จัก
แม่นความเจ้า เราลงไว้จัก
เอาเมือแล้วบ่เห็น
อันนี้เป็นข้าวตัดแม่เฒ่า บ่มีดอก
บ่มีดอก บ่เห็น
ข้าวตัดเรา ซุมเฮาตัด ไผสิมามัดนี่
เจ้ามันมาหาโลด เจ้ามันมาหาเอง
บ่เห็นจ้อย แม่ถาวรมาหา เมื่อวานนี้เฮาขนเบิดพี่น้อง ในเรียงนาสลอยลงมานั่น แล้วเฮาตัดมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้เฮามาฮอดไฮ่นี้พี่น้อง อันนี้นะไฮ่นี้เกี่ยวตอนเช้าลงไป เฮาก็ได้สี่ห้าไฮ่เนาะ พู้นมื้อนี้ ฟังเบิ่งสิได้ฮื้อบ่มื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าตัดมื้อวาน บางเทื่อก็มื้ออื่นฮื้อเนาะนี่ ถือว่าได้หลายเติบเนาะ เขตนาไฮ่ยาวลงมาฮอดโต่ง ทางพุ้นก็ว่าสิเกี่ยวอยู่ แต่ว่าถ้าทางนาสุกก่อน เฮาเกี่ยวทางอันกกกระเดาก่อนพี่น้อง จั่งสิขึ้นมาพี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้ยังสุกบ่คัก แต่ว่าทางหางทางหลังนี่สุกแล้วเด้ เห็นบ่ แต่ว่าทางนี้ยังเขียวอยู่ เฮาก็สิไปอันเกี่ยวใส่บ่อนนั่นก่อนเนาะ แล้วทางนี้เหลืออีกบ่กี่ไฮ่ แล้วก็ขึ้นไปโนนกกกระเดาพู้นพี่น้อง บ่อนบ่าวอ้อยเป่งน้ำมัน ถ่ายคลิปเป่งน้ำหั่นล่ะเนาะ แล้วนั่นก็ถือว่าจบเนาะ เพราะว่านาเฮามันสิเบิดแล้วเด้ ถือว่าอยากมาเคิ่งนาเลยเด้พี่น้องนี่ ถือว่าเฮาแล้วเคิ่งนา แล้วก็อยู่พุ้นก็ยังบ่กี่ไฮ่เนาะ ไปเบิ่งได้หยังกินพี่น้อง ได้อะไรกิน ข้าวเช้าวันนี้
ป่นแมว
โอ้ย อัมราป่นแมวสู่กินเนาะ
มันได้หอยกบใหญ่เนี่ยลายแต่
ตำเห็ด
นี่หยังอันนี้
ป่นกบ
ป่นกบ ตำเห็ด
โอ้ย ทอดจิหล่อกินบ่
ทอดจิหล่อ อันนี้หยังนี่ ป่นกบ เออ กบจับเมื่อวานนี้ โอ้
ยำออกเงิน
ป่นกบสองถ้วย นี่แหละแซ่บพี่น้องนี่ ไอ้หยังวะ ป่น
เอาไว้ใส่กลาง
ป่นเห็ดบ่นี่นะ
กิน
นี่แหละแซ่บนี่ กินข้าวกันอยู่หน้าโต่งพี่น้อง
ตู้ลงมาเปิดสู่เขาฟังเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ตู้มึง
สิได้ยินแต่เสียงอันนั้นแหละ เสียงอีหยังเกาะ เสียงจักรแอ่นแอ่น
มึงกินแล้วบ่
ยัง โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
มา มาจ้า สวัสดีจ้า
สบายดี
เขาแล้วลุยต่อ
เขากินเงินเขากิน